น้ำมันนะครับ เราจะใช้พอสมควร หลังจากนั้นผมจะนำแหนมลงไปผัดก่อนนะครับ ผมจะผัดให้ แหนมส่งกลิ่นหอม ถ้าใครชอบเป็นแหนมสดก็ผัดรวมกับข้าวด้วยเลยนะครับ พอแหนมเริ่มส่งกลิ่นหอมตามด้วยกระเทียมครับ กระเทียมนี่ก็ตามชอบเลยเนาะ เจียวให้กระเทียมหอมกันครับ สังเกตกระเทียมไว้นะครับ ให้กระเทียมเหลือง เราค่อยตามด้วยไข่เนาะ โอเค กระเทียมเหลืองนี่แหละครับ ตามด้วยไข่ไก่ วันนี้เลือกใช้สองฟองนะครับ หอมมากครับ แหนมนี้ก็เป็นยี่ห้อทั่วไปนะครับ ซื้อมาจาก ตลาดรัตนากรเนาะ อืมหอมมากเลยครับ พอไข่เริ่มจับตัวเป็นก้อน ผมก็จะตามด้วยหอมใหญ่นะครับ ใส่หอมใหญ่ไปแล้วก็ตามด้วยข้าวเลยครับ บีข้าวให้แตกจากกันนะครับ ให้เป็นเม็ดร่วนๆเนาะ เมนูกับข้าวง่ายๆ สไตล์ครัวเที่ยวตามใจนะครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปหลายวันเลยเนาะ ให้เราปรุงรสเลยครับ ด้วยซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ผงปรุงรสคนออร่อยชัวร์เล็กน้อย เพิ่มความกลมกล่อมนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ ตามด้วยพริกขี้หนูเลยครับ ผัดให้เข้ากัน โอ้โหหอมมากเลยครับ มะเขือเทศครับ พริกไทยป่นเพิ่มความหอมนะครับ จะขอชิมเพื่อความชัวร์ก่อนนะครับ อร่อยเลยครับ ปิดท้ายด้วยต้นหอมซอยนะครับ โอเค เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับเดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในจาน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ข้าวผัดแหนมฝีมือครัวเที่ยวตามใจลองไปทำทานกันดูนะครับทานแหนมกับต้นหอมแล้วก็แตงกวาเนี่ยข้าวกันดีอย่าบอกใครเดียวเชียวนะครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ